ดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้
โอเค
มี
มีข่าวดีด้วยบอก
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากแม่ออฟนะครับ อือหือ
ข่าวดีแล้วก็คือรอบนอกนะคะ
คุยแล้วเนาะนี่ก็แม่ครัวแม่แย้มนะคะก็มาช่วย
ก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยง YouTube เลี้ยงช่างนะครับ
รับรองแซ่บแม่บ้านแม่บ้าน
แม่แม่บ้าน
อันนี้เพิ่นเคยทำประจำแล้วก็
นะ
อ่าเป็นแม่บ้านอ่าให้เพื่อนมี
ให้เพิ่นมีรายได้ด้วย
จ้า
รายได้เนาะ
จ้า
แต่ว่าไอ้ตอนที่เขารื้อไปเขา
ให้แม่บ้าน
ต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญในการ
คิด
เอฟ ซีจากทางไหนเหมามาครับ
ทำ
เอฟ ซี เยอรมันค่ะคุณบังออนนะคะ
เยอรมันเนาะ โอ้ครับ
อ๋อจากคุณบางออนบอก
แล้วก็มีข่าวดีต่อด้วยนะบอกว่าถ้าไปย้ายวงปู่ไปก็จะให้แม่ตามไปทำที่นู่น
คนมังออน อืม
อ๋อ
โอ้
ในวันย้ายบอกแม่
แต่ขอให้บอกว่าไปวันไหนเออใช่แล้วค่ะ
โอ้ ดี
แม่
นะครับ
ดีดี
ผู้ใหญ่มาประจำการแล
วันนี้เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยว
ก็จะไปล้างก๋วยเตี๋ยวรอที่นู่น
้วมาพร้อมแม่ครัวของเรานะคะยายเต๊ะ
โอ้
บางทีอาจจะต้มไปที่รถเลย
จ้า ว้าวว้า
ว้าวว้าว
วมันจะไม่ตนหลุมน้ำมัน
มันเราก็มีแล้ว
อีแม่อีแม่ว่าไงนะ
จะไม่หมดก่อนแม่
อย่าใส่น้ำเยอะฮะ
เมื่อกี้ จะต้มน้ำไปที่รถเลย
อ้าวก็แห่ไปน้ำกันเลย
มันตัวหลุมน้ำมัน
อืม
แม่ก็ไม่ใส่เยอะเอาใส่น้อย
ก็พุ่งออก
แม่อ๊อฟ
ก็ให้กระดูกสุก
เราจะเอาอะไรมาตักน้ำใส่
เอาเอาหม้อไปเต็มเอาน้ำไปเต็มหม้อไปถึงนู่นมันเหลืออยู่ที่ก้นมันบอก
เอาแบบน้ำสุก โอ้ต้องเอาน้ำของบ้านผสมกัน
อืม
แต่ตอนนี้มัน
น้ำจะบาดงกับน้ำกระเพาะ
จ้า
ทางเธอขี่ไปบนรถแห่อยู่ข้างในมองไปบัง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 
อีแม่พี่เสือไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
เมืองพันเต็มบรรลุมันละโยกันเนาะ
เสือไปมุก เอาแล้วเราจะมีเมจิกเขียนก้นถ้วยเหรอแม่
โอ้ไม่มีแล้ว
บ้านตูนไม่มี
ผมก็ลงคลิป
ไม่เป็นไรวันนี้อนุโลมซะก่อน
อนุโลมซะบ่แม่บอก
อืม
โอ้ยแผนการที่เราวางไว้
แต่ว่าเราต้องกินก็ต้องไม่เก็บนะ
ทุกคนก็รับผิดชอบของตัวเอง
เรามีเมนูบอกว่าแบบนี้
ว่าจะมาเขียนก้นถ้วยเลยวันนี้
ใครกินของใครก็ต้องเก็บนะคะ
เขียนเขียนก้นถ้วยไว้แล้วก็จะรู้ว่าใครทิ้งขยะ
จ้า
อืม
อ๋อ
ก็จะไม่บอกให้ย่าอาชีรู้นะ เขียนใต้ก้นแล้วก็ยกก็ย่าอาชีทิ้งก็จะมีชื่อย่าแปลกอยู่ในนี้แหละ
โอ้ รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยว่าใครไม่เก็บ
จะรู้เลยว่าใครไม่รับผิดชอบ ถ้าเป็นของแม่มาต่อยก็คงจะไม่ได้เพราะว่าแม่มาต่อยจะไปเอาถ้วยมาใส่
ใครใครไม่รับผิดชอบขยะตัวเอง
มีมีเส้นอะไรบ้างแม่
เฮ้ย ของแม่พีก็คงจะไม่มี
ไม่เอาเส้นเดียวนะ
มีเส้นเล็กอย่างเดียว
ออกมา
พ่อไม่บอกอีลูกเลย
เอารถมาเก็บ
เส้นเล็กนะ
นะพ่อนะ
แล้ว
เส้นเล็กอย่างเดียว
ไปเราไปส่อง
พี่พ่อจะเอาเล่นนี่โปรตีนนะ
เออสงสัย
อยากดูในหม้อ
ซองก็กำลัง
ไปส่อง
อ่า
ค้าง
โอ
โอ้
ยังยังยังไม่โพส
ได้อีกหนึ่งชั่วโมง
อัน เดี๋ยวหนูจะไม่กินข้าวนะ
กระดูกมันสุกแล้ว แต่เราเติมน้ำลงไปอีก
เส้นเล็ก เส้นเล็กงอกไม่ลวกนะคะแม่โอ้ยไม่เอาผัก เดี๋ยวกินผักอีก
ไม่งอกไม่ลวกหรือไม่เอางอก
เอาไม่ไม่
ก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้
เส้นเล็กไม่ต้องลวกค่ะ
เรามีก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเรามาจัดก่อนเรามา
เลี้ยงนะครับ
แกไม่ต้องเอาผักใส่ให้
จัดเครื่องปรุงไว้รอ
แกจะกินผัก
โอ้
เอามาตะเกียบอะไรมา
จะกินผักสดนะคะ
เครื่องปรุงไว้รอ อันนี้ก็แม่บ้านก็กำลังจะเอาน้ำมาอันนี้อยู่
นี่ผักสดของเราก็มี นะคะสลัดถั่วงอก
ผักเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วป่ะแม่บ้าน
ล้างหมดแล้ว
เรียบร้อยทุกอย่าง ก็จะขอกินผักสดนะคะวันนี้
อ๋อเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
หรือว่าเราจะไปเก็บหมักพริกมาจี่กัน
อยู่นี่มีบอ
เอาไปจีเลยพริกอ่อน
เป็นพริกอันนั้นเหรอ จีมาพริกดีไหม
พริกอ่อนระบอก อ๋อพริกอ่อนบ่
ดี
ก็ด
ทำไมจะไม่ดีถ้าทำ
ี
เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บมาคือกี่ใครกี่มันนะพี่น้อง
อันนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่คะแม่ออฟประมาณกี่ถ้วย
ร้อยห้า
อืม
โอ้
สิบถ้วยอีแม่ว่า
หลายถ้วย เอาจนหมดนี่ละ
จนกว่าจะหมด
อีแม่อีแม่จำจำหลานบอกได้ไหมว่าวันนี้หลานบอกว่าไง
น่าจะเป็นวันได้
เส้นนี้ก็ประมาณสิบกิโล
ให้ห่อไว้มาจากโรงเรียนแล้วได้กิน
เส้นนี้ประมาณสิบกิโลแหละครับ
ค่ะ มาต่อยบอกว่าอีแม่
โอ้
สิบกิโลครับ
ห่อไว้ให้หนูหน่อยเด้อถุงถุง
ดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
กินให้เต็มที่เลยนะครับผมสิบกิโล
ลงทานก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
อันนี้เครื่องปรุงเราอันนี้นะ
ค่ะนี่แม่ออฟท
แม่พวกหนูกินข้าวก่อนอีแม่เราได้จุนั่น
บอกกินแล้วกินแล้วแม่ไม่กินดิบ
บอก เขากินแล้วเขาก็ไปทำงานกันหมดแล้วเด้
อืม แล้วแต่ค่ะ
เอาเครื่องปรุงอีแม่ก็จับออกมาแล้วนะพี่น้อง
อืมมีเครื่องปรุงน่ะ
เอากล้องใครอันนี้นะ
กล้องแม่น่ะแล้ว
เครื่องสวยหน่อยใช่ไหมใช่
ทำไมเห็นแต่ดากอีแม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ มันต่ำโพดก็ไม่ได้ถ่ายล่ะ
สวย
เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนปรุงเลยอันนี้เครื่อง
มันเหมือนทะเลเลย
มันไปทะเลเลย
ปรุง
เออ
พบใหม่
เครื่องปรุงในหม้อในหม้อ
มันเป็นสีขาว
ถ้านานๆทีก็ซื้อใหม่ทุกครั้งได้ของเก่าไม่ทิ้งหมดนะ
อืม
เพราะว่านานๆเกินไปเพราะว่าถ้าเอฟ
มันนานเกินไปใช่ไหมแม่
ซี นานๆเหมา ก็ต้องซื้อใหม่
ซื้อใหม่หมด
อืม
จ้าใช่
แล้วไม่เอาของเก่านะ
เปิดฝาให้หน่อย
เปิดฟ้าเนี่ยพร้อมจะได้กินแล้วพี่น้องอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะ
เปิดฟ้าให้หน่อย
วันนี้หลานคงจะ
คะ จับเวลา
ไม่ได้อยู่กับน้าเนาะ
กำลังต้มน้ำอยู่นะครับตอนนี้
เติมน้ำนะคะ เติมน้
น้ำลวกมันนะคะ
ต้มน้ำซุปอยู่นะครับ
เพราะว่าแม่เขาอยู่
น้ำลวกน้ำลวก
ต้องน้อยน่ะ
แม่เขาอยู่เนาะวันนี้ แม่เขาอยู่ไม่ได้เลี้ยงหลานวันนี้
น้ำลวกจะซอกกับ แต่
น้ำแดงจึงคืน
มีแดงอันนั้นแล้วมันอันนั้นพ่อบอก
ยุงกัดแข้งกัดขาก็ตามเสื้อผ้าตุ้งแสงตุ้งแสง
ของพ่อแล้วขากล้อง น้ำตัวนี้เท่านี้เด็ก
ไม่หอม
พ่ออยู่บ่
เรื่องของมี
ผักก็สดๆเลยนะคะทุกคน
ใช้หม้อเดือดต้ม
วันนี้เราไม่กินข้าวเช้านะเราจะรอกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง
ว่าแต่ต้ม ต้มกระดูกต้มแล้ว
น้ำตกแล้วก็น้ำใสเนาะเพราะว่าเลือดส่วนใหญ่
น้ำอะไรนะอันนี้น้ำน้ำประปาเราใช้น้ำประปาหรือน้ำอะไร น้ำประปาอยู่ย่าที่
จอมัน
ยายเต๊ะ
เอาน้ำลวก
ไม่เป็นไรหรอกมันสะอาดมันใสอยู่ไง
ไม่เป็นไรหรอก เอาน้ำใสลวก ที่บ้าน
มันใสอยู่
ยายเต๊ะ หนูเห็นยายเต๊ะมาลำนะ
มาจ้ะ
เอาอีกไหม
ก็โอเคแล้วดิพอละ
พอแล้วเนาะ
ค่อยๆอย่างนั้นเนาะ
เป็นได้หมดมาลำแล้วก็ ทั้งนางรำทั้งแม่บ้านทั้งเลี้ยงหลานเป็นทุก
เป็นทุกอย่าง
อืม
ได้ทุกอย่าง
หลานก็เลี้ยง
เลี้ยงจ้ะ
เป็นทั้งนางรำเป็นทั้งแม่บ้านด้วย
นางรำหาเงินซื้อนมให้หลาน
เป็นแม่บ้าน อย่าง เอาทุกอย่างเนาะขยันมากมุ่งมาก
เป็นทุกอย่างมันหนักมันหนักเขาจับไม่ได้
เดี๋ยวต่อไปก็ไปวังเยี่ยมเลยละ
ก็ไปด้วยกัน เพิ่นว่า
ค่ะ
ให้คอยลำนะเด้อคอยบ่ได้เงินซื้อนมให้หลานคอยเพิ่นว่า
ทุกเราเราต้องรับงานลำนะคะเพราะว่าหน้านี้หน้าดำนานะ
ใช่
หา
เพราะว่าเราจะไม่ดำนาเราจะหยอดเอานะพี่น้องนะเราต้องหาเงิน
หาเงินหยอดเนาะ
แม่น่ะดำคือเก่าไรแม่น่ะดำคือเก่า
หาเงินหยอดข้าว อีลูกน้ำเอานะอีแม่
อ้าว สีดำเอาหมด
ดำทันแล้วเขาก็จ้าง
วานก้า
ดำมาแล้วขอกระว่านกล้าอยู่ไหน
เอา ไม่ได้ยากไร
ในบ้านก็ดำเหมือนกัน
แยกขึ้นไง วันนี้เราใส่ลูกปัดให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
ไม่ได้หวาน
เดี๋ยวเราก็ให้เทำเองเลยแล้วก็ไปบางเยี่ยมเลยแล้วก็เอาเงินให้เขา
จะน้ำ นึกว่าจะมาวานแม่แม่เมื่อวานแม่แม่ไปนำ
อ่ะสบายสบายเลยมาเฮ้ย
ทุกวันนี้เขาบอกว่าจ้างแบบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเด็ก
ไม่ไม่เลี้ยงอาหารก็ได้ขอแต่ให้เขาเอาเงินไป
หนูชอบชอบไม่เลี้ยงอาหารนะ
อืมแล้วเราก็แล้วแต่เขาจะทำให้
อืม
จ้า
ที่แม่ไปน้ำเอาดีกว่าไหม
ไม่นำแล้วแม่หวานก้า
น้ำมันเยอะแล
แม่หวานกล้าแล้ว
้ว
ก้าก็ออกแล้ว
อ่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะครับ
แล้วยายเต้
เตรียมของนะครับ
แต่ก็ดำเหมือนกัน
ดำเหมือนกัน
เอาแล้วยายเต้จะมีเวลาไปไหมอีแม่
อ่า คิดว่าในช่วงเที่ยงนี้คงได้กินกันนะครับคงได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้ย กล้าเราตกทีหลังลุงเราไปดำของลุง
ช่วงเที่ยง
ก๋วยเตี๋ยวกันตอนเที่ยง
เสร็จแล้วมาดำของเราก็ยังทัน
อ่า
ไม่แน่นะถ้าที่นู่นมันเจริญรุ่งเรืองคุณแม่จะให้คนขายก๋วยเตี๋ยวตลอดเลย
หม้ออะไรนี่พ่อ
มองไปทีนี้
อุ้ย
หม้อลูกชิ้น
เอายายเต้ไปอยู่โน่นยายเต้ก็คิดถึงสาสิ
โอ้ยหนูยืนเฝ้าลูกชิ้นอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยถึงสาแกก็
อืม
ได้กาไปเสร็จหมูเลย
พาแกกลับอาทิตย์ละครั้ง
แกก็ไม่ได้ปล่อยน้ำไถนาน้องแล้ว
โอ้ยมาสร้างว่า
อีพ่อ
เขาหมดแล้วไม่ต้องปล่อย
เอาปล่อยน้ำไถนาน้องมาอยู่ที่อีพ่อดีกว่า
ปล่อยนะ
เมื่อคืนนี้พ่อฉลองที่นอนใหม่หรือยัง
ไม่ได้ฉลองเขาไปให้ฉลองที่จำปาดง
ยังไม่ได้ฉลองเลย จะไป จะไปฉลองที่โน่นใช่ไหม
ให้ฉลองที่บ้าน
ไปแล้วเนาะ
นี่พ่อ
เอาไปที่นู่น
โอ้ไปฉลองที่นู่นเหรอได้ดูมีดหน่อยค่ะ
เอาไปไว้ที่จำปาดงที่นอนใหม่อ่ะ
ไปจำปา
นี่แม่มีดให้โจ้ก็มีมาถึงนี่นะ
ไม่ได้เอามาให้แม่ยืมหน่อย มาให้ยายแต้ยืมหน่อย
ดีเนาะ
ก็จะเสียงเหมือนนกแตกรังนะพี่น้อง
เลี้ยงลงทานก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ
ไม่รู้ว่าอย่างแล้วแซ่ๆเนาะเฮิงแล้วเนาะไม่ได้กินเนาะเฮิงเราไม่ได้กินแล้วเสียงแซ่
คุยกันแจ้ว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 แซวแซวอยู่ จ้า
อ้าว
ๆปานเขียดบักนาวลงหนอง
วันนี้เราจะกิน
นกคนพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวอีแม่นะคะ
นกคนพ่อปลาขอนเด้
เตรียมความพร้อมไปรอน้ำตาล
โอ้ยอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้านะคะพี่น้อง
นมเปรี้ยว
เอออีกหนึ่งชั่วโมงได้กินแล้วเพราะว่ากระดูกมันถึงอีกชั่วโมง
ปิดท้ายด้วยนมเปรี้ยวนะครับผม นมเปรี้ยวก็
ไม่มีเก้าอี้นั่ง
รอนะครับ รอพ่ออยู่นะครับผม
ไว้นั่งเลยนั่งนะคะ
ตั้งตรงนี้น่ะ
นมเปรี้ยวก็ รอพ่อรอแม่อยู่นะครับผม
แม่ใหญ่นะคะกำลังเตรียมนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ